สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ ขอรายงานตัวครับผมนะฮะก็มาพบกันเช่นเคยในคลิปนี้นะฮะผมจะพูดเรื่องนะฮะ ทำทั้งที่กลัวนะฮะ ถ้าเรา ทำทั้งที่กลัวนะฮะ แล้วเราทลายกำแพงได้ เราก็จะประสบความสำเร็จครับ ก็อยากจะให้กำลังใจหลายๆท่านนะครับ ที่อยากจะทำโซเชียลแต่มีความกลัวขึ้นใจอย่างเลย <laughs> ครับก็ ขึ้นทุกอย่างนี่คิดเอาเองก็แล้วกันนะฮะคิดเอาเองก็แล้วกันนะครับ ก็หลายคนก็มีความกลัวนะฮะไม่กล้าไลฟ์สดนะฮะบางคนก็กลัวว่าตัวเองดูไม่ดี ตัวเองดูไม่หล่อเสื้อผ้าไม่สวยหน้าตาไม่หล่ออะไรเงี้ย ผมนะฮะกว่าจะจัดการแบบนี้ได้ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะฮะเมื่อก่อนนะฮะผมก็เสื้อคอกลมหน้าดำๆทรงผมก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะฮะก็ยืนรายงานข่าวตามสี่แยกต่างๆ พูดคุยตามสี่แยกต่างๆ เชื่อไหมครับ ปรากฏว่าคนชมนะฮะ เยอะ คนชมเยอะมากเลยนะฮะ เพราะว่า Facebook หลักของผมนะฮะผมใช้นะครับคนติดตามเยอะ ผมทำรายงานข่าวร่วมด้วยช่วยกันตอนนั้นนะฮะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ แล้วก็รายงานข่าวที่สี่แยกลำสลีนะครับ ทั้งที่กลัวทั้งที่เขินอาย แต่ก็ทำจนแบบว่า คนเนี่ยต้องมองหลังมาหาดูเลยมองมานะครับ เพราะอะไรนะผมยืนนะผมมีมือถือ โกโลโกโสนะฮะ ไม่ใช่ดีแบบนี้นะครับโกโลโกโสเลยฮะยืนอย่างเงี้ยครับไม่ต้องเห็นตัวเองครับ สวัสดีครับ ผมดีเจหลอดโบโซหลอดเสียงหลอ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 วันนี้จะมารายงานข่าวต่างๆ ให้ท่านได้ชมได้เห็นนะครับ ว่าผมจะพูดถึงลำสาลีจะเป็นลำสาหัสหรือเปล่าก็ไม่รู้ติดตามตอนต่อไปนะครับอะไรเงี้ย นั่นก็คือ วิธีการของผมนะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยผมทลาย ความกลัวออกจากตัวเองไปแล้วพูดง่ายๆคือทลายกำแพงเลย เขาเรียกว่า ทลายกำแพงของผมแบบไหนครับแบบรถ10 ล้อเลยเหยียบปุ๊บเลยครับตอนนี้สะกดไม่เป็นครับกลัวแบบไหนอายแบบไหน ไม่เป็นแล้ว โบเบโบเบละไม่รู้จักแล้วครับรู้แต่ คุยรู้แต่เล่าครับรู้แต่ว่าสิ่งไหนเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชม สิ่งนั้นคือเป็นหน้าที่ของเราสิ่งไหนสร้างความสุขให้คุณผู้ชมสิ่งนั้นเป็นหน้าที่ของเราสิ่งไหนเป็นประโยชน์ของท่านยิ่งขึ้นไปนะครับเป็นประโยชน์ 100% 1000% ยิ่งเป็นหน้าที่ของเราท่องเอาไว้อย่างเงี้ย ท่องแบบนี้ทำแบบนี้ท่องแบบนี้ทำแบบนี้ จนอยู่มาวันหนึ่งได้ไปเรียนออนไลน์ต่างๆคนอื่นใช้เวลาเรียนแค่ เดือนเดียว ผมเรียน6เดือน ผมอย่างนี้ครับถ้าคุณทำ10ผมจะต้องทำ20ถ้าคุณทำ20ผมต้องทำ50ถ้าคุณทำ50ผมต้องทำ100เพราะอะไรครับเพราะว่า เรา คิดช้ากว่าเพื่อนในเมื่อฉะนั้นเราจะต้องทำงานให้มากขึ้นให้มากขึ้นนะฮะ ไม่ทำงานมากขึ้นมากขึ้นทำงานให้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเขาบอกว่าภาษา NLP บอก อย่าพูดคำว่าเหนื่อย อย่าพูดว่าคำว่ามาก แล้วก็อย่าพูดคำว่า อะไรนะทำเยอะๆไม่ใช่อย่างนั้นครับเขาบอกว่าแล้วก็มีความสุขให้ทำบ่อยๆแล้วก็มีความสุขเขาบอกว่าสิ่งที่เราทำนะครับ ลุ่มหลง หลงไหล แล้วมันก็จะไหลลื่นให้ท่องไว้ลุ่มหลงหลงไหลแล้วก็จะไหลลื่นลุ่มหลงหลงไหลแล้วจะไหล ลื่นนะครับนี่คือสโลแกนของผมครับและมีสโลแกนอีกตัวหนึ่งครับที่ผมชอบพูดคือเรียนเรียนเรียน ทำทำทำ ยอด ปังปังปัง แล้วก็ รวยรวยรวย แล้วก็แน่นอน ชอบความรวยแล้วครับผมเองก็ชอบหรือคุณผู้ชมไม่ชอบแต่ผมว่าไม่น่านะผมว่าทุกท่านคงจะชอบแหละครับเนาะ นะก็อยากจะมาเล่าครับพาให้อยากทุกท่านเนี่ยนะ ให้มีกำลังใจ ให้ทลายกำแพงความกลัวออกไปให้ได้เลยทำบ่อยๆครับทำบ่อยๆเดี๋ยวความกลัวนะถ้าเรา เขาเรียกว่าเราไม่กล้าทักคนนะก็เจอคนแปลกหน้าพยายามทักบ่อยๆให้ความเคยชินผมนี่เจอคนแปลกหน้านะผมทักบ่อยๆนะครับแล้วก็ขยันเวลาใครทำอะไรให้นิดๆหน่อยๆนะฮะขอบคุณครับ เวลาใครเจอใคร ทำธุระให้นิดหน่อยขอบคุณครับอะไรเงี้ยเจอใคร แปลกหน้าก็สวัสดีแต่ก็ต้องดูจังหวะด้วยนะครับต้องยิ้มก่อนนะฮะต้องยิ้มก่อนนะถ้าเขายิ้มตอบแล้วค่อยสวัสดีครับนะฮะ ต้องไปยิ้มให้เขายืนยิ้มให้เขาถ้าเขาไม่ยิ้มปุ๊บเขาหันหน้า ไม่ได้ผล ถ้าเรายิ้มให้เขาเขายิ้มตอบ แล้วเราก็พยักหน้าแล้วเราก็ขอโทษครับทำงานที่ไหนฮะอะไรเงี้ยคือสอบถามไปเลยถามโน่นนี่นะผมเจอแบบเนี้ย นะฮะผมสร้างความ แบบเนี้ยทำบ่อยๆทำบ่อยๆนะครับแล้วก็ ไหลลื่นไปเรื่อยๆไหลลื่นไปเรื่อยๆนะฮะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความกลัวไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าไลฟ์สดไม่กล้าไลฟ์สดไม่กล้า ขายสินค้า คือทุกอย่างคำว่าไม่กล้าคือกลัวครับ ผมเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างหนึ่ง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านที่ชมอยู่นะฮะ ก็ขอให้ท่านจงโชคดีมีชัย และก็ประสบความสำเร็จทลายกำแพงแห่งความกลัวทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ